โอ้โห เจ้าเพชรสุวรรณนะครับ โอ้โห ดูครับเจ้าเพชรสุวรรณนะครับ ใหญ่รับบึกมากเลยครับ
เพชรสุวรรณ เอาซะหน่อยอ่ะ
น่าจะ โอ้สูงน่าจะเกือบสองร้อยเมตรนะครับ สองร้อยเซนนะครับ น่าจะสองเมตรกว่าๆนะครับ โอ้โห
ขอถ่ายด้วยนะคะ
ดูคนเลี้ยงก็พอแล้วครับ ดูคนเลี้ยง <laughs> หุ่นเท่ากันเลยครับ คนเลี้ยง <laughs> อันนี้ถ้วยรางวัลนะครับที่ได้มา หลายถ้วยแล้วครับ โอ้โห
ยิ้มแย่เหรอคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร